สุดอลังการงานประกวด บี ที ยู Freshie สองพันยี่สิบสี่ ที่ปีนี้ทางมหาวิทยาลัยจัดหนักจัดเต็มแสงสีเสียง พร้อมจัดคอนเสิร์ต Musketeers เพื่อสร้างความสนุกสนานและเป็นแรงบันดาลใจให้กับนักศึกษา ที่หลังจากนี้นักศึกษาทุกคนจะต้องเข้าสู่ชั่วโมงการเรียนการสอนอย่างเต็มรูปแบบ ครับวันนี้ทีมข่าวประเด็นเด่นสุดสัปดาห์ก็ยังคงอยู่ที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีนะครับ ซึ่งวันนี้ในส่วนของมหาวิทยาลัยเองก็ได้มีการประกวดเฟชชี่ สองพันยี่สิบสี่ และภายในงานก็มีกองเชียร์แต่ละคณะมาร่วมเชียร์กันอย่างคับคั่งครับ เสียงกองเชียร์จากคณะต่างๆ ส่งเสียงเชียร์ดังกึกก้องภายใน บี ที ยู Hall ที่พร้อมใจกันเข้ามารอเชียร์เพื่อน ที่เข้าร่วมประกวด บี ที ยู Freshie ปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ครั้งนี้ทางมหาวิทยาลัยยังเปิดโอกาสให้ทุกเพศทุกวัย สามารถเข้าร่วมประกวดโดยไม่มีขีดจำกัดสำหรับการประกวดครั้งนี้มีการแบ่งการประกวดเป็น Freshie Boy and Freshie Girl ในการเฟ้นหาดาวเดือนของนักศึกษาน้องใหม่ ชั้นปีที่หนึ่ง ภาคปกติ ภาคพิเศษ และนักศึกษาชาวต่างชาติ อีกทั้งยังก้าวข้ามขีดจำกัด โดยมีการจัดการประกวดนักศึกษากลุ่ม แอล จี บี ที คิว พลัส อีกด้วย สำหรับปีนี้ผลการประกวด Freshie Boy ภาคปกติชนะเลิศมาจากคณะศิลปศาสตร์ Freshie Girl ภาคปกติชนะเลิศมาจากคณะทันตแพทยศาสตร์ Freshie Boy ภาคพิเศษชนะเลิศจากคณะสาธารณสุขศาสตร์ Freshie Girl ภาคพิเศษชนะเลิศจากคณะสาธารณสุขศาสตร์ Freshie แอล จี บี ที คิว พลัส ชนะเลิศจากคณะศิลปศาสตร์ Freshie Boy International ชนะเลิศจากคณะบริหารธุรกิจ และ Freshie Girl International จากคณะนิเทศศาสตร์ รองศาสตราจารย์ดรดวงฤทธิ์เบญจาธิกุลชัยรุ่งเรือง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ในฐานะผู้แทนประธานจัดงาน บี ที ยู Freshie ปี สองพันยี่สิบสี่ ได้มอบรางวัลให้ผู้ชนะเลิศในครั้งนี้ด้วย พร้อมกับเปิดเผยว่าสำหรับกิจกรรมดังกล่าว ถือว่าเป็นการจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ มีการจัดระบบการประกวด ที่เหมือนกับเวทีประกวดระดับประเทศ ที่มีคณะกรรมการที่มีความน่าเชื่อถือในแวดวงต่างๆ มาร่วมเป็นกรรมการในการตัดสิน ที่สำคัญทางมหาวิทยาลัยยังจัดคอนเสิร์ตจากศิลปินวงมัสเกตเทียมาแสดงคอนเสิร์ต เพื่อสร้างความผ่อนคลายปิดท้ายงานด้วยความสนุกสนานอย่างสมบูรณ์แบบ
น้องๆของเราเนี่ย ต้องบอกว่ามีทั้งพลังแล้วก็มีทั้งความสามารถนะครับต้องบอกว่าบนเวทีนี้ไม่ใช่แค่น้องๆระดับปริญญาตรีนะครับมีรุ่นพี่ระดับปริญญาโทปริญญาเอกก็มาร่วมสนุกมาร่วมแชร์ประสบการณ์กับงานนี้ด้วยครับนอกจากอาจารย์พวกเราแล้วเนี่ยรุ่นพี่ที่เป็นนางงามในเวทีระดับประเทศพี่ๆดารานักแสดงมาร่วมตัดสินมาร่วมแชร์ประสบการณ์ให้กับน้องๆด้วยนะครับที่เห็นแบบนี้เนี่ยน้องๆเนี่ยเขาทำกิจกรรมกันมาประมาณเดือนหนึ่งแล้วต้องบอกว่าอันเนี้ยจริงจังและทำถึงครับมงลงน้องๆทุกคนมหาลัยก็มีทุนการศึกษาให้ส่วนหนึ่งนะครับแต่ผมว่าสิ่งที่สำคัญคือประสบการณ์และความภาคภูมิใจที่น้องๆเขาได้แล้วก็พี่ๆที่มาตัดสินนะครับทุกคนติดไม้ติดมือรางวัลมาให้กับน้องๆทุกคนใครทำธุรกิจอะไรทำคลินิกอะไรก็วันนี้ก็เอาของมาเป็นกำลังใจให้กับน้องๆ
ตพิกิจพวงกุหลาบทีมข่าวประเด็นเด่นสุดสัปดาห์ททบห้ารายงาน